ทำอะไร
สวัสดีครับพี่น้องชา
So what are you doing now? Where you go, Pa? Please don't go, stay with me.
I am preparing the
Bye bye นะ take care. ตอนนี้ก็กำลังเตรียมของที่จะไปเที่ยวภาคใต้นะคะ อพาร์ตเมนต์แรกอยู่1อาทิตย์ก่อน แล้วก็จะย้ายไปเรื่อยๆนะคะ ขาดไม่ได้เลยปลาร้า
This is the ฝรั่ง food.
ข้าวเหนียวฝรั่ง food อยู่นี่ค่ะ ขนมจีนมาม่า แต่ว่าจะไปซื้อเอาข้างหน้าอยู่นะ ตอนนี้ไอก็กวนแอปเปิลไปด้วยนะคะ กวนจนมันแห้งๆ เอาไปกินด้วย เอาไปเป็น snack ตอนขับรถตอนพักรถอะนะ กวนจนแบบไม่ไหม้เหนียวเหนียวบ่ไหม้ไหมเหนียวเหนียวหนึบๆนะคะ มันก็จะรสชาติคล้ายๆสับปะรดนั่นแหละ เพียงแค่ว่ามันบ่มีใยแต่ความอร่อยเท่ากันค่ะ อาจจะอร่อยกว่าด้วยซ้ำไปนะ พี่น้องว่าหมากแอปเปิลจักหน่วยเนี่ย เกือบ40-50ด้วยได้ส่ำนี้หนึ่งยังบ่แล้วส่ำนี้แต่มันหวานมันอร่อยนะคะทุกคน จะกวนไปเรื่อยๆจ้ะนี่เห็นปะถ้าไม่กวนมันก็ไหม้เราก็ต้องค่อยๆกวนไปแอปเปิลกวนเสร็จแล้ว ถ้าผู้ใดแบบว่าบ้านไผมีแดดเด้อประเทศใดมีแดดเนี่ยเอาไปตากแดดคืออะไรนะมะม่วงบ้านเฮานะเฮ็ดมะม่วงแผ่นเฮ็ดแอปเปิลแผ่นนะจ๊ะแต่บ้านไอ้บ่มีแดดจ้ะแล้วก็บ่อยากเอาเข้าเตาอบพร้อมอยากให้มันตากจากแดดนะพี่น้องแต่บ่มีไอ้ก็กินแบบนี้นะคะ อันนี้เอาออกมาผึ่งลมจักหน่อยแล้วก็สิเข้ากล่อง Tupperware นะคะอุตุวาไปไหน
I go away forever.
ไปหมดแล้ว
I go to the old people house.
ไปใหญ่จะไปอยู่บ้านพักคนชราแล้วนะจ๊ะ มาค่ะทุกคนกินไอศครีมกราสบายอ่ะอยากกินบายพี่กัน fighting. He have blue eye now. I am fight him. Tu veux encore?
Non. Poor Thai people shaking if they don't eat properly and drive all day. <laughs> Total tomorrow 450.
450กิโลให้ไอ้ครับ
And day after tomorrow same.
ไปเอาถุงซิปมาใส่นะ เดี๋ยวมันจะหกเลอะเทอะ เสร็จแล้วจ้าสำหรับอาหารเครื่องปอกเครื่องปรุง นี่ก็จะเอาไปใส่พรุ่งนี้นะคะ กับกางเกงตัวนี้ อันนี้ก็จะใส่ อันนี้เป็นอาหารฝรั่ง
This here, like this. I'm not going to put it on now.
Why?
Because we have to protect first the seat at the back.
แพ็คของเกือบจะเสร็จแล้วเนาะ ก็มาเติมน้ำมันไว้นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องเติมน้ำมันเนาะ แล้วก็จะมาซื้อข้าวสวยนะคะทุกคน ซื้อข้าวสวยสัก 2 ถุงไปก่อน อันนี้พ่อใหญ่ก็เอาผ้ามาวางไว้นะคะ เพราะว่าเราย่านมันเป็นฮอย มันเป็นนั่นเป็นนี่อะนะ มาซื้อข้าวจ้ะ อันนี้ 2 ยูโร 12 อันนี้ 2 ยูโร 87 อันนี้ 1 กิโลมั้ง อันนี้กี่กิโลเนี่ย ครึ่งกิโล อันนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราเอาอันนี้ไว้กินตอนเช้า ครัวซองเอาไปด้วย ข้าว เอาไว้นี่ เดี๋ยวพ่อใหญ่มาปิดเนาะ เครื่องสำอาง โอ้ย นางไหนบ้านี้ ไปด้วยนะคะ นี่คือพวกแต่ละพวกตัดเล็บมือเล็บตีน จะไปด้วย อันนี้ก็เอาไปด้วยนะคะ ซื้อมาเยอะเลยนะหลายห่อ2 เดือนอะไรยังใส่บ่หมดเกิดเอา มันใส่ดีอะเนาะ ก็เลยเอามาด้วยนะคะ นี่คืออะไรอะ ไดร์เป่าผมอันนี้ ไม่เอาเดี๋ยวจะเอาอันนั้นไปไดร์เป่าผมตัวนั้น น้ำหอม แชมพู อันนี้แหละ เอาอันนี้ด้วย ยาดม ยาดมมาจากไทย ไอไปผึ่งข้างนอกแล้วนะเนี่ย เห็นไหม นี่นะคะ น่าอร่อยไหมทุกคนโอ้ยประเทศใดมีแดดเนี่ยได้ค่ะไปกวนนะจ๊ะแอปเปิลกวน อาจจะแพ็คใส่กล่อง เอาไปกินด้วยนะคะ แบบ รส กวนเลยทุกคนคล้ายกันมากเลยนะ ดูสิ มันติดกระทะเนี่ยจะกินนะคะ แอปเปิลกวนเสร็จแล้วค่ะ นี่ให้มันเรียบให้เห็นแบบนี้ อัดช่องฟิตกินได้เป็นเดือน อินทรีย์นะคะทุกคน ปิดไว้ ติดหม้อเห็นไหมติดกระทะเห็นไหม ปลาซาดีนนั่นแหละจ้ะ นี่ปลากระป๋องฝรั่ง กินน้ำปลาโลด อันนี้เป็นผักดองแบบสไตล์เยอรมันนะคะ ใส่แค่เกลือ ส้มขนาดเลย เพราะว่าโดยส่วนมากแล้วพ่อใหญ่บอกว่าอยู่ประเทศลาวนี่สิ จะเอาไปดองกับไวน์ทำหมูตุ๋นซูคูสนะ ใส่กงใส่กรอบอะไรแต่ว่าไอก็ นำมากินในแบบของไอ พี่น้อง มักแตงหวานหวาน ซอสซีซอง ส้มผัก เอาไปตุ๋น จัก8 ชั่วโมง ดีคัก ใส่ไวน์ขาวได้ ครับ 5 โมงแลงนี่พี่น้องมืดละ ลำดอกต้ม มะเขือเทศอันนี้แซ่บ ข้างบ้านฝั่งนี้แรกๆบอกว่ามา3-4 มื้อ มามื้อเดียวไปละ ซื้อมาเป็นบ้านพักร้อนนะพี่น้อง ยามหนาวก็ไม่ได้มา มาตัดหญ้าเมื่อวาน แต่ก่อนจ้างตัดหญ้า25 ยูโรเนาะ นี่ขึ้นละ 40 ละ ประมาณยัง ไออยากไปรับจ้างตัด เงินหนึ่ง 40ประมาณเท่าไหร่ 1,400 บาท 1,400มี50หลัง เหมาเองเลยอะนะ อยากเฮ็ดเด้อพี่น้อง อันนี้มันมากะ ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย